สวัสดีครับนิสิตทุกท่านวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิชา Applied Mathematics for Civil Engineering นะครับ ในหัวข้อที่ 2 ความน่าจะเป็น นะครับ ความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ของโอกาสนั้นๆหรือนะครับพูดภาษาชาวบ้านว่าสัดส่วนความเป็นไปได้นะครับ ความเป็นไปได้ ของ เหตุการณ์ นั้นๆ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมซื้อหวยรัฐบาล หวยรัฐบาลเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสถูก 1 ใน 12 ล้าน 1 ใน 12 ล้านแสดงว่า ถ้าโอกาสที่จะถูกมันเนี่ยนะ1ใน 12 ล้านโอ้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับหมาย แทบจะโอกาสนี้ค่อนข้างน้อยมาก ดังนั้นนะครับ เรานะครับก็เลยมาศึกษาความน่าจะเป็น เพราะทุกอย่างนะครับมีความน่าจะเป็นทั้งหมดมาเกี่ยวข้องนะครับ ความน่าจะเป็นคืออะไร ความน่าจะเป็นคือศาสตร์ทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอน ถูกนำไปใช้ในนะครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องของโอกาส หมายความว่าอะไรนะครับ สมมุติอีกกรณีหนึ่งนะครับ มีเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญ เหรียญเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่สองด้านถูกไหม หัวกับก้อย หัวกับก้อย แสดงว่านะครับ ถ้าโอกาสที่จะเกิดขึ้นหัวถูกไหม โอกาสที่จะเกิดขึ้นหัวก็คือ1ใน2ถูกไหม เพราะโอกาสมันขึ้นได้เกิดได้ทั้งหัวและก้อย แต่เราสนใจแค่หัว มันก็แสดงว่าโอกาสเกิดหัว1ใน2ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าเราซื้อหวย1ใบถูกไหม ดังนั้นถือว่านะครับความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างดีกว่า อันนี้นะครับ ก็คือนะครับความเป็นไปได้นะครับเขาประยุกต์ เอาความเป็นไปได้ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งหลักการพื้นฐานนะครับของความเป็นไปได้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้าง Sample Space และเหตุการณ์นะครับ การนับจำนวนครั้งของเหตุการณ์ ทฤษฎีความเป็นไปได้นะครับ ความเป็นไปได้แบบมีเงื่อนไขและเหตุการณ์อิสระ นะครับ ทฤษฎีของเบย์ เรามาหัวข้อกันแรกเลยนะครับ Sample Space และเหตุการณ์ Sample Space Event and Event นะครับ Sample Space หมายความว่าอะไรนะครับ เซตสมาชิกของการทดลองทั้งหมด พูดง่ายๆว่านะครับ แทนด้วย S นั่นเอง S ย่อจากคำว่า Sample Space นะครับ ความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า Sample Space ของการตรวจพบชิ้นส่วนเสียนะครับจาก 500 ชิ้น หมายความว่า1 0เนี่ยก็คือไม่พบชิ้นส่วนเสียเลย 1 ชิ้นเนี่ยพบชิ้นส่วนเสีย 1 ชิ้น 500 ชิ้นเนี่ยหมายความว่าพบของเสีย 500 ชิ้นนะครับหมายความว่าชิ้นส่วนทางคอมพิวเตอร์เนี่ยทั้ง 500 ชิ้นเสียหมดเลยถูกไหมอันเนี้ย sample space การเขียน sample space อ่ะเขาจะเขียนอยู่ในวงเล็บปีกานะครับแล้วก็เขียนจำนวนสมาชิกของมันนะครับ สมมุติว่าผมโยนเหรียญนะครับโยนเหรียญนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเหรียญอ่ะมันมีหัวกับก้อยถูกไหมSample space ก็คือนะครับสมาชิกของเหตุการณ์ทดลองทั้งหมดพูดง่ายๆว่ามันมีหัวและก้อยถูกไหมดังนั้น sample space มันมีอะไรบ้างหัวกับก้อยถูกไหมอันนี้โยนเหรียญ1เหรียญนะครับโยนเหรียญ1เหรียญดังนั้น sample space ของสมาชิกของการโยนเหรียญ1เหรียญมีกับหัวกับก้อย สมมุติว่าผมนะครับโยนลูกเต๋า1ลูกเต๋า ผมหา sample space ของการโยนลูกเต๋า1ลูกเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง เรารู้อยู่แล้วว่าหน้าแต่ละหน้าของลูกเต๋าเนี่ยมีเลข1 2 3 4 5 6ถูกไหมมี6ด้าน ดังนั้นมีเลขตั้งแต่1ถึง6นะครับโยนลูกเต๋า1ลูกลูกแรกอาจจะนะครับครั้งแรกอาจจะมีปรากฏเป็นเลข1ครั้งที่2อาจจะปรากฏเป็นเลข2ครั้งที่3อาจจะปรากฏเป็นเลข3ครั้งที่4อาจจะปรากฏเป็นเลข4ครั้งที่5อาจจะปรากฏเป็นเลข5ครั้งที่6อาจจะปรากฏเป็นเลข6ดังนั้นมันมีเลขอื่นอีกไหมไม่มีถูกไหมดังนั้นเรามี sample space 2อันก็คือนะครับ1 2 3 4 5นะครับเขียนในวงเล็บปีกาแล้วก็ใส่คอมมามันด้วย ดังตัวอย่าง ต่อไปนะครับของการผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงงาน3แห่ง ซึ่ง0แปลว่าไม่มีการผลิต1มีการผลิตกระแสไฟฟ้าดังนั้นสถานที่1 2 3นะครับไม่มีไม่ผลิตไม่ผลิตไม่ผลิต ไม่ผลิตไม่ผลิตผลิต ไม่ผลิตผลิตไม่ผลิตเห็นไหมมันสามารถดังนั้นเรามีนะครับเขียน sample space ออกมานะครับเพราะข้อมูล1ชุดเนี่ยจะต้องประกอบด้วยนะครับข้อมูล3อันเพราะเขาบอกว่ามีโรงไฟฟ้าจำนวน3แห่ง เราใส่คอมมาคั่นด้วยเพราะอะไรครับ เพราะ1ชุดมันจะมีข้อมูล3อันถูกไหม ดังนั้นนะครับ จำนวนสมาชิกของ sample space มีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 8เหตุการณ์ถูกไหม จำนวนสมาชิกใน sample space มี8เหตุการณ์ ของเหรียญล่ะมีกี่เหตุการณ์มี6เหตุการณ์ถูกไหมของนะครับของเหรียญมี2นะครับของลูกเต๋ามี6นะครับเรามาดูกรณีอีกอันหนึ่งนะครับการโยนเหรียญบาทนะครับ2เหรียญเรารู้อยู่แล้วว่าเหรียญบาท1เหรียญเนี่ยมันสามารถเกิดได้2กรณีหัวกับก้อยถูกไหม ดังนั้น 2 เหรียญก็มีหัวก้อยถูกไหม หัวกับก้อยเช่นกัน ดังนั้นการโยนเหรียญเนี่ยเขาจะไขว้กัน มีอะไรบ้าง หัวหัว หัวก้อย อะไรอีก ก้อยหัว ก้อยก้อย ถูกไหม มี 4 กรณีนะครับมี 4 กรณี หรือการโยนลูกเต๋าเช่นกัน เรารู้อยู่แล้วว่าลูกเต๋ามันมี 6 ด้านถูกไหม มันมีเลข 1 2 3 4 5 6 แต่มีลูกเต๋าอยู่ 2 ลูก 1 2 3 4 5 6 เราจับมาคูณกัน 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ถูกไหม2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 3 1 3 2 3 4 3 5 3 6 ถูกไหม4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 ถูกไหม ดังนั้นเราจะมีจำนวนของสมาชิกของ Sample Space ก็คือ 36 เหตุการณ์นะครับ เรามาดู Event คำว่า Event หรือเหตุการณ์นะครับ เป็น subset ของ Sample Space ขึ้นอยู่กับเราสนใจอะไรนะครับ เหตุการณ์เนี่ย ถ้าสมมติว่านะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แค่โรงแรกหมายความว่านะครับ ถ้า Sample Space ของมันเนี่ย เห็นไหมSample Space ของมันมี 8 กรณี เห็นไหมSample Space ของมันมี 8 กรณี แต่นะครับเขาศึกษาเขาสนใจแค่โรงไฟฟ้าโรงแรกที่ผลิตไฟฟ้าถูกไหม ก็มีอะไรบ้างนี้ถูกไหม เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 3 เหตุการณ์ที่ 4 มี 4 เหตุการณ์ พูดง่ายๆว่าเหตุการณ์คือเหตุการณ์ที่เราสนใจเท่านั้น ถูกไหม เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ มันจะไปอยู่ใน subset ของ Sample Space เสมอ หรือว่าลูกเต๋านะครับที่มีผลรวมเท่ากับ 6 หมายความว่าอะไร เรามาดูกรณีลูกเต๋าถูกไหมเรารู้อยู่แล้วว่ามันมี 36 กรณีนะครับ 36 กรณีแต่เราสนใจที่มันรวมกันนะครับของลูกเต๋าผลรวมของลูกเต๋า2ลูกเนี่ยได้เท่ากับ 6 ก็เป็น 1 5 2 4 3 3 4 2 5 1 นะครับดังนั้นเราได้อีเวนต์ออกมาเป็น 5 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ อันนี้คือคำว่า Sample Space กับเหตุการณ์ Sample Space พูดง่ายๆว่านะครับ พูดเป็นสรุปว่า Sample Space ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ส่วน Event หรือเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์นะครับที่เราสนใจเท่านั้น ซึ่งเราก็จะตั้งเป็นเงื่อนไขหรือเป็นกรณีนะครับขึ้นมา ส่วนอันที่2นะครับเขาบอกว่าการนับจำนวนครั้งของเหตุการณ์ การนับจำนวนครั้งพูดง่ายๆว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมโยนลูกเต๋าผมรู้ได้ไงนะครับโยนลูกเต๋า2ลูกเนี่ย มันมี36กรณี ผมรู้ได้ไงนะครับมันมีหลักการการคำนวณนะครับซึ่งหลักการคำนวณเนี่ยแบ่งเป็นอย่างแรกเลยก็คือหลักการคูณหลักการจัดหมู่นะครับและก็หลักการจัดลำดับนั่นเองมี3นะครับซึ่งการหาจำนวน Sample Space หรือจำนวนเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็ใช้หลักการ3ตัวนี้ อันแรกเลยนะครับหลักการคูณ หลักการคูณนะครับทางภาษาวิชาการเขาบอกว่ายังไงนะครับถ้าสมมุติว่ามีขั้นตอน k ขั้นตอนนะครับซึ่งขั้นตอนแรกมีจำนวน n1 วิธีนะครับส่วนขั้นตอนที่2มี n 2วิธีดังนั้นในการเลือกนะครับก็จะเป็น n1 คูณด้วย n2 คูณด้วย n3 n4 ไปเรื่อยๆถ้ามี k ขั้นตอนและ n วิธีนะครับ ถ้าหากเราเขียนเป็นแผนภาพอย่างนี้หมายความว่ายังไงขั้นตอนที่1เนี่ย จำนวนวิธีเนี่ยมี1 2 3 4 5จนเป็น n1 นะครับส่วนขั้นตอนที่2ก็มี1 2 3 4 5จนถึง n2 ถูกไหม จนไปถึง k ขั้นตอนและ n ขั้นตอน อันนี้ค่อนข้างเข้าใจยากนะครับเขาเรียกว่า tree diagram เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านให้ดูนะครับ ผมมีข้าวแกง ข้าวแกงมีอยู่3ประเภทก็คืออาจจะเป็นผัดกะเพราอาจจะเป็นผัดพริกแกง หรือผัดไทยก็ได้ สามอัน นะครับอย่างที่สองมี ของหวานของหวานอาจจะมี2ประเภทมี1กับ2อันแรกนะครับอันแรก เขียนเป็น A เป็น B แล้วกันขออนุญาตเปลี่ยนเป็น A เป็น B นะครับ A กับ B A กับ B A กับ B จะเห็นได้ว่าข้าวแกงที่1เนี่ยนะครับผัดกะเพราเนี่ยสามารถ จับกับของหวาน AB ได้ ข้าวแกงอันที่2ก็สามารถจับ AB ได้ ข้าวแกงอันที่3ก็จับ AB ก็ได้ ถูกไหม ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับข้าวแกงเนี่ยคือขั้นตอนที่1ส่วนของหวานเป็นขั้นตอนที่2นะครับ เราจะได้ n1 เท่ากับเท่าไหร่ครับมีข้าวแกงอยู่3ประเภทถูกไหม n2 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ2ประเภทถูกไหมเพราะมีของหวานอยู่2ประเภท ดังนั้นนะครับเราจะได้กี่กรณี กรณีที่1ถูกไหม1 2 3 4 5 6 มี 6 กรณีถูกไหมแต่หลักการคูณพูดง่ายเขาบอกว่าให้เอา n 1คูณด้วย n 2นะครับหรือเอา3คูณด้วย2ก็จะเป็น6 6วิธี ดังนั้นเราจะสามารถเลือกได้6วิธีเหมือนกับเรานับทำ tree diagram ถูกไหมเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เราดูโจทย์ที่เข้าประยุกต์ใช้ tree diagram หรือนะครับหลักการคูณเขาบอกว่าโพลีเปปไทด์เนี่ยเป็นสารประกอบกรดอะมิโนหลายชนิดนะครับทำปฏิกิริยากัน โดยกรดอะมิโนเนี่ยจำเป็นต้องมี 8 ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น เมไทโอนีนนะครับทีโอนีนไลซีนเวซีนนะครับลิวซีนนะครับไฮโซลิวซีนนะครับเฟนิอะลานีนนะครับทริปโตฟรินซึ่งย่อเป็น M3 L I V L U I พวกนี้นะครับมีอยู่ 8 อัน ถ้านำกรดอะมิโนมาทำปฏิกิริยานะครับ จะมีการนะครับทำปฏิกิริยาได้ทั้งหมดกี่แบบ หมายความว่าอะไรนะครับสมมติว่าขั้นตอนที่1เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามีกรดอะมิโนอยู่ 8 อันถูกไหมมี 8 อัน มี 8 อันส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับ เมื่อสมมุติว่า M นะครับ มันจับกับ M มันจับกับนะครับ มัน M มันทำปฏิกิริยาแล้ว ดังนั้นโอกาสที่ M จะทำปฏิกิริยากับ M ไม่ได้ถูกไหม M มันก็ต้องทำไปกับปฏิกิริยาที่เหลือก็เป็น Trp L I V L U T F แล้วก็ Trp เห็นไหม จะเห็นได้ว่านะครับ มันต้องทำปฏิกิริยากับตัวอื่น M เพราะ M มันทำไงวะ ทำปฏิกิริยาไปในขั้นตอนแรก ดังนั้นนะครับ N เนี่ยนะ N ขั้นตอนที่ 1 หรือ N 1เนี่ยได้ 8 วิธี ส่วน N 2เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ N 2 N 2นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ากรดนะครับอะมิโนเนี่ยนะครับมีอยู่ 8 ชนิดด้วยกัน แต่มันลบ M ออกไปหรือตัวมันเองออกไปก็เหลือ 7 ถูกไหม7 วิธี ส่วน N3 เนี่ยนะครับในขั้นตอนที่ 3 เนี่ยนะครับมันไม่สามารถไปจับ T กับ Trp ได้ละถูกไหม ดังนั้นมันจะไปจับกับตัวอื่น ดังนั้นมันก็จะเหลือถูกไหม มันก็หักลบไปอีกก็เป็น7ลบ1เหลือ 6 ถูกไหม ดังนั้นมันจะจับไปเรื่อยๆนะครับN 1คูณด้วย N 2คูณด้วย N 3 N 4 N 5 N 6 N 7 N 8ถูกไหมมี 8 อัน N 1เท่ากับ 8 ถูกไหม N 2เท่ากับ 7 N 3เท่ากับ 6 N 4เท่ากับ 5 N 5เท่ากับ 4 N 6เท่ากับ 3 N 7เท่ากับ 2 N 8เท่ากับ 1 ถูกไหม นะครับ สามารถเขียนได้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับได้ทั้งหมด 40,000นะครับ328 หรือนะครับเขาบอกว่าเขียนอีกในรูปหนึ่งเนี่ยนะครับn fact ก็ได้ เขียนใน n fact ก็ได้ หรือ8 fact ก็ได้ นะครับ8 fact นี้ก็คือตัวแทนที่เขียนในนี้ คือเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าเขาเขียนน่ะเต็มๆแบบนี้มันค่อนข้างยาว เขาเลยบอกว่าให้เขียนสั้นๆลง การเขียนสั้นๆลงเนี่ยนะครับเขาใช้นะครับตัว fact ตัวนี้ fact เนี้ยก็ย่อมาจากคำว่า factorial factorial นะครับหรือเครื่องหมายตกใจนะครับ n fact เนี่ยหมายถึงอะไรครับ n fact ก็คืออะไร n นะครับ คูณด้วย n ลบ1คูณด้วย n ลบ3คูณด้วย n ลบ4แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ จนมันเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับจน n สุดท้ายได้เท่ากับ 1 นะครับอันนี้คือคำว่า factorial อันนี้คือการประยุกต์ใช้หลักการการคูณนะครับ สำหรับนะครับ 2.2 สายการประกอบนะครับตัวถังรถยนต์นะครับ ประกอบด้วยนะครับ5วิธีด้วยกัน แต่ละขั้นตอนนะครับจะมีเครื่องจักรหลายเครื่องนะครับ ดังรูปนะครับ จงหาเส้นทางในการประกอบนะครับ pathway ทั้งหมด ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 5 เห็นไหม มันมี 5 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกประกอบด้วยอะไรนะครับ ในการประกอบตัวถังรถยนต์ก็คือนะครับ เครื่องทำความสะอาด 6 เครื่องนะครับ ปั๊มน้ำนะปั๊มขึ้นรูปอีก 3 เครื่อง เครื่องตัดอีก 8 นะครับ เครื่องพ่นสีอีก 5 เครื่องขัดผิวอีก 8 นะครับ ดังนั้น n 1เท่ากับ 6 ถูกไหม n 2เท่ากับ 3 n 3เท่ากับ 8 ถูกไหม n 4เท่ากับ 5 ส่วน n 5เท่ากับ 8ดังนั้นนะครับ หลักการคูณง่ายๆ ก็คือเอา n 1คูณด้วย n 2คูณด้วย n 3คูณด้วย n 4คูณด้วย n 5ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ6คูณ3คูณ8คูณ5คูณ8นะครับ ก็จะได้นะครับวิธีในการประกอบเครื่องจักรเนี่ยทั้งหมด 5,760 เส้นทางด้วยกัน นะครับ เรามาดูอันที่2นะครับ การจัดลำดับ permutation นะครับ การจัดลำดับเนี่ยครับก็เป็นการหานะครับจำนวนของ sample space หรือเหตุการณ์ทั้งหมดได้เช่นกัน เหมือนกับหลักการการคูณ แต่เป็นหลักการอีกแบบหนึ่งนะครับ การจัดลำดับก็คือการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ บางส่วนหรือทุกส่วนในเซตนะครับ โดยคำนึงถึงการลำดับที่ ถ้ามีการสลับที่หรือนะครับสลับตำแหน่งปุ๊บจะทำให้เกิดตำแหน่งใหม่ พูดง่ายๆว่าอะไร นะครับ พูดง่ายๆว่าการจัดลำดับเนี่ย นะครับก็คือการหาสมาชิกเช่นกันแต่การหาสมาชิกเนี่ยเขาจะหาได้จากตัวสูตรตัวนี้นะครับ P ย่อจากคำว่า permutation นะครับ N ก็คือจำนวนทั้งหมดn คือจำนวนทั้งหมดนะครับส่วน R นะครับ R ก็คือนะครับ สิ่งที่เราต้องการจัดลำดับ สิ่งที่เราต้องการจัดลำดับนะครับจำนวนสิ่งที่เราต้องการจัดลำดับหาได้จาก n fact ส่วน n ลบ r fact n fact เนี่ยคืออะไรเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับ n fact นั่นก็คือ n คูณด้วย n ลบ1คูณด้วย n ลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆจนถึงคูณด้วย n 2แล้วก็คูณด้วย n 1นะครับตัวนี้ออกมา จากนั้นนะครับถ้าหากการจัดลำดับนะครับมี n สิ่งนะครับซึ่ง n สิ่งเนี่ยหมายความว่าอะไรเราสามารถนะครับสมมติว่านะครับจัดลำดับหมา ผมมีหมาอยู่10ตัว นะครับแต่แบ่งเป็น 3,000 ดังนั้นนะครับn แรกก็คือ n 1ก็คือพันแรกพันแรก ส่วน n 2ก็คือ พันที่2นะสายพันธุ์ที่2ส่วน n 3ก็คือสายพันธุ์ที่3ถูกไหม ก็จะได้ว่าการจัดลำดับก็คือ n fact ส่วน n 1 fact คูณด้วย n 2 fact คูณด้วย n 3 fact นะถ้ามันมี k นะครับ k สิ่ง ดังนั้นมันก็จะจบไปด้วยนะครับ nk สิ่งนะครับเราเอาสูตรไปประยุกต์ใช้ permutation นะครับ หรือการจัดลำดับนั่นเอง 2.3 เขาบอกว่าสารกึ่งตัวนำเป็นวัสดุไฟฟ้านะครับที่มีคุณสมบัติการนำไฟฟ้าอยู่ระหว่างนะครับ ตัวนำกับฉนวนของที่ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าวิศวกรไฟฟ้าต้องการเลือกสารกึ่งตัวนำ3ชนิดนะครับจากสารกึ่งตัวนำทั้งหมดนะครับ9ชนิด นำมาประกอบนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าจะสามารถเลือกได้กี่วิธี เราจากการอ่านโจทย์คร่าวๆเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับn เท่ากับ9ถูกไหม9ชนิด สารกึ่งตัวนำมี9ชนิดแต่เขาต้องการเลือกมาใช้เนี่ย3ชนิดแสดงว่า R เท่ากับ3ชนิดนั่นเอง ดังนั้นแทนสูตรเลย P เท่ากับอะไร N ส่วน R เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact n นะครับ n fact ก็คือ9 fact หารด้วยอะไรครับ9ลบ3 fact ก็คือ6 fact ถูกไหม ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับหรือแทนสูตรแบบนี้ออกมา นะครับ มันก็จะได้ 9 ส่วน 6 fac 9 6 คูณ 6 fac นะครับ ถ้าหากผมจับมาคลี่ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ นะครับ คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 นะครับ หารด้วย 6 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ถูกไหม6 นี่ตัด 6 เหลือ 9 คูณ 8 คูณ 7 ก็จะได้ 504 วิธี นะครับ ในการเลือกนะครับสารกึ่งตัวนำที่เอาไปใช้ประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้า เรามาดูตัวอย่างข้อ 2.4 เขาบอกว่าคลังสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ มีการนำบาร์โค้ดมาใช้ในการควบคุมสต็อกนะครับ ในการ ใช้รูปแถบสีนะครับ ขาวดำนะครับ โดยการเหมือนทำบาร์โค้ดนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับในการจ่ายสินค้านะครับจำนวนนะครับทั้งหมด 15 รายการ แสดงว่า n เท่ากับ 15 n เท่ากับ 15 นะครับ โดยมีการบ่งบอกขนาดแตกต่างกันอยู่ 5 ขนาด 5 ขนาดประกอบด้วย XS S M L XL ถูกไหม R เท่ากับ 5 แต่เขาบอกว่า XS เนี่ยมี 2 รายการ แสดงว่า N1 เนี่ยผมให้เป็น XS มี 2 รายการ ส่วน N2 เนี่ยเป็น S นะครับมี 4 รายการ ส่วน N3 เนี่ยมีอย่างละ 3 รายการ ถูกไหม ตั้งแต่ M L X L เนี่ยมีอย่างละ 3 N3 เท่ากับ 3 N4 เท่ากับ 3 N5 เท่ากับ 3 ดังนั้นนะครับ เรารู้สูตรอยู่แล้ว permutation นะครับ หรือการจัดลำดับเนี่ยก็คือ n ก็คือ 15 หารด้วย n 1 n 2 n 3นะครับ ส่วน n 4นะครับ แล้วก็ n 5จะเท่ากับ n fac นะครับn fac ส่วนนะครับ n 1 fac n 2 fac n 3 fac แล้วก็ n 4 fac n 5 fac นะครับได้ตัวนี้ออกมา ดังนั้นเราไปแทนก็เป็น 15 หารด้วย2 fac 4 fac นะครับ3 fac 3 fac 3 fac เรื่อยๆ ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ126 ล้านวิธีนะครับ เมื่อกี้คือการจัดลำดับ ส่วนการจัดหมู่คืออะไร นะครับ จัดหมู่ย่อมาจากคำว่า combination นะครับ การจัดหมู่ก็คือการหา subset นะครับ โดยไม่คำนึงถึงลำดับที่ เมื่อสลับตำแหน่งหรือนะครับ ไม่สลับตำแหน่งนะครับทำให้ผลของนะผลลัพธ์มันก็ยังคงอยู่เท่าเดิม นะครับ ซึ่งเขาจะจัดหมู่เป็น n จาก n สิ่งเป็น r สิ่ง นะครับ C ตัวนี้ย่อจากคำว่า combination ถูกไหม N ก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ในนะครับR ก็คืออะไร R ก็คือนะครับการจัดหมู่นะครับการจัดหมู่ ดังนั้นนะครับเขาเขียนในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเขียนในรูปอีกอันหนึ่งก็คือ n fact ส่วนด้วย r fact คูณด้วย n ลบ r fact นะครับ ได้แบบนี้ออกมา ซึ่งการจัดหมู่กับการจัดลำดับแตกต่างกันไงการจัดลำดับ นะครับก็คือ permutation นะครับ permutation การจัดลำดับเนี่ยเขาบอกว่านะครับการจัดลำดับเนี่ยก็คือการหาสับเซตนะครับโดยคำนึงถึงลำดับ อันเนี้ยนะแต่อันเนี้ยไม่คำนึงถึงลำดับถูกไหม แล้วก็เมื่อสลับตำแหน่งจะทำให้ผลเปลี่ยนไปแต่ถ้าจัดหมู่เนี่ยผลมันจะไม่เปลี่ยนไปนะครับเรามาดูลองดูกรณีที่เขายกตัวอย่างกัน เขาบอกว่าเรามีนะครับจัดหาค่าอยู่3เซตนะครับจากเซตข้อมูลนะครับเขาเซตข้อมูลเขามีอยู่1จนถึง10ถูกไหม นะครับแต่เราจัดเซตข้อมูลออกมา3เซตนะครับหมายความว่า1เซตเนี่ยนะครับประกอบด้วย3อันนะครับ ข้อมูลอยู่3ชุด ซึ่งข้อมูลอยู่3ชุดนะครับ จาก n เท่ากับอะไรครับ จาก n เนี่ย n เท่ากับ10ถูกไหม r เท่ากับ3ถูกไหม ดังนั้นนะครับเราจะได้สมาชิกของมันเป็นอะไรบ้างนะครับ c เท่ากับ10ส่วน3ถูกไหมก็จะได้เป็น10 fac หารด้วยนะครับ3 fac 10ลบ3 fac ถูกไหมก็จะได้จำนวนวิธีออกมานะครับ ซึ่งนะครับหรือนะครับถ้าเราแจกแจงข้อมูลที่อยู่ในตัวอย่างมานะครับถ้าข้อมูลเราแบ่งเป็นกลุ่มแรกก็เป็น1 2 3นะครับสามารถสลับตำแหน่งได้เป็น1 2 3 1 3 2 2 1 3 2 3 1 3 1 2แล้วก็3 2 1นะครับได้จำนวนสมาชิกแบบนี้ออกมา ซึ่งจำนวนสมาชิกเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับมีค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเท่ากับวิธีที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ เรามาดูตัวอย่างข้อ 2.5 เขาบอกว่าชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับจำนวน500ชิ้นนะครับตรวจพบว่ามีชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่เสียจำนวน9ชิ้นด้วยกัน หมายความว่าทั้งหมดเนี่ย500 n เท่ากับ500 n เสียเนี่ยมี9ชิ้น แสดงว่า nd มีกี่ชิ้นครับ 500ลบ9ถูกไหมก็เป็น491ชิ้นถูกไหม ในการสุ่มนะครับการผลิตชิ้นส่วนแบบไม่ใส่คืนนะครับมีจำในการสุ่มออกมาเนี่ย R เท่ากับ3ชิ้นนะครับจงหาวิธีการสุ่มนะครับชิ้นส่วน นะครับ แล้วพบนะครับชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับจำนวนวิธีการสุ่มชิ้นส่วนทั้งหมด และอีกอันหนึ่งการสุ่มชิ้นส่วนนะครับที่พบว่าชิ้นส่วนนั้นเสียไป2อัน ถ้าสุ่มนะครับ3ชิ้นจาก500ชิ้นเนี่ยก็จะได้ทั้งหมด แบบนี้วิธีถูกไหม500 fact ส่วนด้วย3 fact หารด้วย นะครับ n ลบ r ก็คือ500ลบ3ก็เป็น497 fact ถูกไหม แต่อีกอันหนึ่งในการสุ่มนะครับ การตรวจสอบพบว่ามีชิ้นส่วนเสียอยู่2อันถ้าเสียจาก2ใน9ถูกไหมเพราะเขาบอกว่าเสียมีทั้งหมด9ชิ้น ดังนั้นนะครับเราสุ่ม2ชิ้นที่เสียจาก9ชิ้นดังนั้นชิ้นที่ดีก็มี491ชิ้นนะครับเราสุ่มมาแค่1ชิ้นดังนั้นก็จะได้จำนวนสุ่มออกมาทั้งหมดเท่านี้นะครับในการสุ่มนะครับเมื่อตรวจพบว่ามีของเสียอยู่2ชิ้นด้วยกัน